สวัสดีเจ้าครัวบ้านๆวันนี้ปะปะกันทำแล้วนะเจ้าจากเพจคนเหนือนะเจ้าเนาะวันนี้เฮาย่างอย่างกินดีหาดำ
ผัดถั่วฝักยาวใส่หมูยอและตับค่ะ แล้วก็
แล้ว เมนูสอง
ตำแตงแซ่บนัว วันนี้
โอเค
ง่ายๆเรามาผัดถั่วกันก่อนเลยเนาะตำแตงแซ่บนัวนะทีหลัง มันเป็นอาหารเมนูง่ายๆ บ้านๆ
ครัวแบบบ้านๆกินแบบง่ายๆนะเจ้า
บ้านๆใช่อ้าวเหยาะน้ำมันลงไป จ้ากระทะร้อนแล้วเนาะเอากระเทียมใส่เราจะมาผัดถั่วฝักยาวใส่หมูยอและตับหมูนะคะ เราวันนี้เราทำแบบง่ายง่ายๆอาหารมื้อนี้นะคะ
ครัวบ้านๆของเฮานะเจ้ากินแบบง่ายๆนะเจ้า
ครัวบ้านๆทำแบบบ้านๆ
ถั่วฟักยาวก็เก็บที่สวนเฮาเนี่ยนะดำเนาะ
ใช่
แตงก็เก็บที่สวนเฮาเนี่ยนะเจ้า
แตงก็เป็นเถาวัลย์เลย เสร็จแล้วเราเอาตับและหมูยอลงไปวันนี้เราใส่สองอย่างเพราะเราทำกินกันเอง
ถ้าใครจะใส่แต่หมูก็ได้แล้วแต่คนชอบนะดำเนาะ
ได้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 พอดีในตู้เรามี
อ่าเรามีแค่เดียวเราก็เยาะไป
เรามี
ตามครัวแบบบ้านๆนะเจ้า
แบบบ้านๆผัดไป ให้หอมให้สุกเลยนะคะ
เครื่องปรุง
ใส่น้ำมันหอยซีอิ๊วนะคะ เราผสมกันไปในนี้แล้วเนาะ ผัด มันเป็นเมนูง่ายๆ เอามาแลกเปลี่ยนกัน ในแต่ละวันในแต่ละนี่เนาะ เสร็จแล้วเอา โหเอาถั่วลงนะคะ นี่ แล้วก็ผัดให้มันสุกแล้วค่อยมา ปรุงกันอีกทีหนึ่ง
ผัดเสร็จ
อ่าถั่วเราก็เริ่มสุกแล้วเนาะใส่ผงปรุงรสเราลงไป แล้วคนให้เข้ากันแล้วเดี๋ยวเราตักขึ้นเนาะ คนให้เข้ากันก่อน โอเค เราจะมา ชิมเดี๋ยวเรามาชิมด้วยกันนะคะ จ้าเรามาตำแตงกันนะคะพริกนี่แล้วแต่ความชอบเนาะคือครัวบ้านๆนี่คือต้องเผ็ดไว้ก่อน
กี่เม็ดจ้า
สิบเม็ดขึ้นเหมือนกันอ่าเป็นพริกขี้หนูสวนนะเนี่ยเผ็ดนะ
อ่าสิบเม็ด ถ้าคนบ่ ถ้าคนบ่ชอบเผ็ดก็สามเม็ดสี่เม็ดก็แล้วแต่นะเจ้า
ใช่ใช่ใช่แล้วแต่แล้วแต่
แต่รสชาติมันจะแซ่บนัว
ใช่ ใส่ผงนัวเข้าไป แซ่บนัวแน่นอนน้ำปลาร้าเราก็แซ่บนัวเราตำแตงวันนี้เราน้ำปลาร้าแซ่บนัวแล้วใส่น้ำปูนิดหน่อยนะคะจ้าน้ำปูนะคะใส่หน่อยหนึ่งนะคะ
ตำแตงใส่น้ำปูขาดไม่ได้คือปลาร้าแซ่บนัวเนาะ
แซ่บนัวของพวกเราเขย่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 านะคะ
สุดยอดต้องเขย่าขวดก่อนเขย่าขวดก่อนแล้วก็เทนะเจ้า
เหยาะโอเค
แบบนัวนัว
นัวนัว
ก็ใส่มะเขือส้ม
so เดี๋ยวเราเดี๋ยวก่อนเนาะเดี๋ยวเราคนน้ำปูก่อนเนาะอือหือ
อืม นี่ตำบัดตังเหนือเนาะน้ำปูก็ชอบอืม
มาตั้งเหนือ
มะเขือส้ม
มะนาวโคกก็น้อยไปหน่อย
อืม
อือหือใส่มะนาวไปแล้วกินน้ำปูกับปลาร้าละแซ่บนัวเรานี่
น้ำลายไหลเลยนะน้ำลายสอเลยน้ำลายปุ๊เลยเจ้า
เดี๋ยวเรามา
อืม
ชิมด้วยกันนะคะ
เดี๋ยวเรามาจิ้มตะกันนะเจ้าเนาะ
ตำแตงใส่แซ่บนัวแอนน้ำปูนี่ <laughs> ครัวบ้านๆเรา
โอเคเขาครัวแบบบ้านๆแบบ
แอนน้ำปู
สุดยอด ถ้าใครจะเฮียนแบบก็ได้นะเจ้าแต่แต่รสถ้าบ้านอื่นไปกินบ่เผ็ดก็ลดพริกลงได้นะเจ้าอ่าก็ได้เอาแตงลง
เจ้า อ้าวเอาแตงใส่ นะคะเราใส่ทีละเล็กทีละน้อยจ้าเดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยชิมพร้อมกันนะคะเสร็จแล้วหน้าตาก็เป็นแบบนี้เนาะ
เจ้าเรามากินข้าวแต่กันนะดำเนาะวันนี้เรามีกับข้าวอย่างล้ำเหลือนะดำ
ครัวบ้านๆเราวันนี้เสนอเมนูง่ายมากผัดถั่วใส่ตับใส่หมูยอแล้วก็ตำแตงใส่แซ่บนัวแอนน้ำปูเราค่ะนี
เจ้าเรามากินแต่กัน่นะเจ้าวันนี้เนาะวันนี้เรามากินเออข้าวนึ่งฮ้อนๆนะเจ้าเนาะ
ข้าวนึ่ง ร้อนๆ ขาดไม่ได้น้ำปลาร้าปรุงรสแซ่บนัวของเรานะคะติดต่อสอบถามได้ทักไลน์ทักเฟซหรือเพจยุทธภูมินามวงเพจคนเหนือนะเจ้าแล้วก็ช่อง
เผ็ดคนเหนือเจ้า
YouTube สนใจติดต่อได้หกขวดขึ้นไปส่งฟรีนะคะ
ก็วันนี้เรามากินข้าวแต่กันนะเจ้าเนาะก็ขอบคุณนักๆนะเจ้าที่ชมคลิปของเรานะเจ้าก็วันนี้เราก็มากินข้าวแต่กันนะนาดำเนาะเจ้าเจ้าวันนี้เราก็วันพุธเขาเออแบบบ้านๆเลยนะเจ้าครัวแบบบ้านๆวันพุธเขาป้ากันแหมกั้มนะเจ้าว่าเขาจะแยะอย่างกินกันนะเจ้า
เจ้า แบบบ้านๆครัวบ้านๆเรานะคะ เจ้า
วันนี้เราก็ก็สวัสดีก่อนนะเจ้าดำ
บายบา
บ๊ายบา
ย
ยจุ๊บจุ๊บ